ไลลี่มานั่งด้วย ไรลี่น่ะถือมือถือของเธอมาด้วย แล้วก็วางไว้ระหว่างเธอกับเรเวนทำให้เรเวนแอบฉกไปซ่อนไว้ ครั้นเล่นเปียโนจบ เรเวนก็ชวนไรลี่ถ่ายเซลฟี่ ไรลี่จึงหามือถือของเธอไม่เจอทำให้เรเวนคว้าเอามือถือของคูเปอร์ไปถ่ายแทน คูเปอร์ตกใจที่มือถืออยู่ในมือของเรเวน จึงขอมือถือของเขาคืน แต่เรเวนก็ไม่ให้ กลับเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ล็อกประตูไว้ พอเรเวนเข้ามาในห้องน้ำ เธอก็เปิดวิดีโอคอลทักทายสเปนเซอร์ ส่วนข้างนอกนั้น คูเปอร์ก็เคาะประตูเรียกให้เรเวนคืนมือถือ ซึ่งทั้งเรเชลและไลลี่ก็ช่วยกันห้าม แต่ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ คูเปอร์น่ะเริ่มโวยวายส่งเสียง ส่วนเรเวนก็ได้ซักถามสเปนเซอร์ แล้วก็หาเบาะแสว่าถูกขังอยู่ที่ไหน สเปนเซอร์ให้เบาะแสว่ามีประตูสีฟ้า มีรูปปั้นสิงโต ขณะที่คูเปอร์โวยวายหนักขึ้น เรเชลกับไรลี่ก็